สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูบนอีกแล้วนะคะหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยค่ะ เรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะเด็กๆ เปิดที่หน้า ยี่สิบหก วันนี้นะคะเด็กๆ ครูบนจะมาสอนเรื่อง จับคู่ จับคู่แล้วก็เงา ดูเงานะคะเด็กๆ แล้วครูบนจะมีรูปภาพแบบนี้ให้เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นภาพเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูจุ๊บขึ้นให้แล้วใช่ไหมคะ มันมีรูปเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายรดน้ำต้นไม้อยู่แต่วันนี้ครูบนจะมาให้เด็กๆดูเรื่องเงานะคะเด็กๆ เรื่องเงาและเด็กๆมองไปภาพข้างล่าง เด็กๆเห็นไหมคะ มันมีภาพข้างล่าง จะมีเด็กอยู่สามคน มีเด็กอยู่สามคน แต่เด็กรูปข้างล่างจะเป็นรูปเงาเห็นไหมคะ เงา เด็กๆก็มองรูปข้างบนอีกทีนึงว่าเด็กคนไหนที่ทำลักษณะเหมือนกับรูปข้างบนตามเงาข้างล่างเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีรูปเด็กผู้หญิงกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ แล้วก็มีเด็กผู้ชายรดน้ำต้นไม้อยู่ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคนไหนที่มีรูปเงาที่ถือบัวรดต้นน้ำต้นไม้อยู่ เด็กๆลากเส้นเลยค่ะ ลากเส้นโยงเส้นนะคะ เด็กๆโยงเส้นแบบนี้นะคะ เด็กๆโยงเส้น โยงเส้นแบบนี้ลากมาหากันแบบนี้นะคะ ว่าเด็กเด็กคนไหน เด็กคนไหนเงาเหมือนกัน เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นแล้วนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะเด็กๆ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ธรรมชาติของธรรมชาติของเรา ธรรมชาติของเรานะคะ มีอะไรบ้าง เด็กๆเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ ที่เป็นธรรมชาติ อย่างผมจะยกตัวอย่างนะคะ ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ก็เป็นธรรมชาตินะคะเด็กๆ แล้วก็ดิน ดินก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะ เด็กๆ ก้อนหิน ก้อนหินที่อยู่ตามลำธารก็เกิดจากธรรมชาตินะคะเด็กๆ แล้วเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ว่าเด็กๆเคยไปธรรมชาติแบบไหนมาบ้าง อย่างรูปภาพนี้นะคะเด็กๆ ภาพนี้นะคะ มีภาพครูจุ๊บได้ขึ้นภาพไว้ให้นะคะเด็กๆ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพน้ำหรือน้ำในแม่น้ำนะคะเด็กๆ ภาพที่สองเป็นภาพปลูกพืชในดิน ภาพที่สามเป็นหิน หินที่ขึ้นอยู่ในลำธารที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะเด็กๆ เด็กๆดูสามภาพนี้นะคะ สามภาพนี้แล้วเด็กๆดูว่าเด็กๆเคยเห็นหรือพบเจอหรือหรือหรือว่ารู้สึกชอบ ชอบภาพไหนมากที่สุด แล้วเด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกแบบนี้ ทับภาพนะคะเด็กๆ ทับภาพ ทับภาพที่เด็กๆชอบมากที่สุดนะคะ และเด็กๆก็เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เป็นหน้าที่ ยี่สิบแปด หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะเด็กๆ เป็นประโยชน์ของน้ำ เด็กๆรู้จักน้ำกันไหมคะ น้ำนะคะ อย่าบอกนะคะว่าเด็กคนไหนไม่รู้จักน้ำ น้ำทำประโยชน์ได้มากมาย ใช้ไว้ดื่ม ใช้อาบน้ำ ใช้ล้างจาน ใช้ล้างรถ ใช้ทำได้หลายอย่างมากเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆดูภาพแบบภาพนี้เลยนะคะ ทั้งหมดมีสี่ภาพเด็กๆเห็นไหมคะภาพที่หนึ่งเราใช้ไว้ดื่มภาพที่สองใช้ไว้อาบน้ำภาพที่สามคุณแม่ใช้ล้างจานภาพที่สี่คุณพ่อใช้ล้างรถ เด็กๆดูเลยนะคะ ดูตามภาพนั้นเลยนะคะมีทั้งหมดสี่ภาพเด็กๆเคยใช้น้ำทำประโยชน์อะไรได้บ้างถ้าเด็กๆเห็นแล้วว่าเด็กๆเคยใช้น้ำทำประโยชน์อะไรบ้างเด็กๆเห็นรูปวงกลมไหมคะวงกลมที่อยู่ใต้ล่างภาพนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็ขีดเครื่องหมายแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะเครื่องหมายถูกแบบนี้ตรงภาพนั้นๆนะคะแล้วเด็กๆช่วยระบายสีมาให้ครูบนด้วยนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะเด็กๆหน้าต่อไปหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะ หน้าที่ยี่สิบเก้าดินดีมีประโยชน์เด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะวันนี้ครูบนจะมาสอนให้การใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์แทนรูปภาพต่างๆอย่างเช่นตัวอย่างเช่นแบบฝึกหัดอันนี้นะคะเด็กๆเด็กๆเห็นรูปที่ครูจุ๊บขึ้นให้ไหมคะมีรูปก้อนดินมีรูปต้นไม้ เด็กๆเห็นไหมคะแล้วเด็กๆเห็นไหมคะรูปก้อนดินเราจะแทนสัญลักษณ์ด้วยเครื่องหมายขีดลงมาแบบนี้ตรงๆเด็กๆเห็นไหมคะแล้วรูปต้นไม้นะคะเด็กๆรูปต้นไม้นะคะต้นไม้เราใช้เครื่องหมายเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะรูปเราจะใช้สัญลักษณ์แทนแบบนี้เลยนะคะเด็กๆสัญลักษณ์ดินใช้ขีดต้นไม้ใช้เครื่องหมายบวกแล้วลงมาเป็นรูปที่สองเด็กๆเห็นไหมคะรูปที่สองข้างล่าง ดินเหนียวใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆดินเหนียวใช้เครื่องหมายแบบนี้เฉียงๆนิดนึงเห็นไหมคะส่วนเครื่องปั้นดินเผาใช้เครื่องหมายแบบนี้เลยค่ะเครื่องหมายคูณแบบนี้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะใช้สัญลักษณ์แทนแทนนะคะเด็กๆดินเหนียวก็เครื่องหมายแบบนี้ต่อมาเลยส่วนเครื่องปั้นดินเผาก็ใช้เครื่องหมายคูณแบบนี้ต่อมาเลยนะคะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่สามสิบนะคะเด็กๆวันนี้เราจะมาสอนเรื่องหินดีมีประโยชน์หินที่ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูจุ๊บนะคะจะขึ้นรูปภาพให้แบบนี้เลยนะคะเด็กๆเด็กๆดูรูปภาพรูปแรกเป็นตู้ปลา เด็กๆเห็นไหมคะเป็นตู้ปลาแล้วครูบนก็จะให้เด็กๆช่วยทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะโดยการนับหิน นับหินเด็กๆดูสิคะว่าตู้ว่าภาพแรกในตู้ปลามีหินกี่ก้อน เด็กๆนับเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะเด็กๆมีสี่ก้อนจะให้เด็กๆระบายสีแค่สี่ก้อนนะคะ ดูภาพต่อไปเลยค่ะใช้หินตกแต่งต้นไม้ภาพนี้เลยนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะภาพที่สองมีต้นไม้แล้วก็มีหินอยู่ข้างล่างเด็กๆนับหินเลยค่ะว่าข้างล่างต้นไม้มีหินกี่ก้อนวนนับแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกก้อนนะคะเด็กๆเด็กๆก็ระบายสีหินเลยค่ะหกก้อนนะคะ แล้วก็ทำหน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆหน้าต่อไปนะคะดูแลธรรมชาติหน้าที่สามสิบเอ็ดค่ะเด็กๆเคยไปเที่ยวน้ำตกไหมคะ อ่ะธรรมชาติเราไปเที่ยวที่ไหนภูเขาน้ำตกเราอย่าทิ้งขยะ ทิ้งส่งเดชไม่ได้นะคะเด็กๆเราต้องทิ้งลงในถังขยะที่เขาได้จัดเตรียมไว้แล้วครูบนก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำอีกแล้วค่ะแบบฝึกหัดนี้นะคะมันเป็นภาพการแตกต่างสำหรับรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองรูปภาพเหมือนกันแต่ว่ามันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันให้เด็กๆหามีจำนวนทั้งหมดห้าตำแหน่งค่ะเด็กๆห้าตำแหน่งนะคะดูภาพที่สองนะคะเด็กๆภาพที่สองเป็นหลักค่ะเด็กๆภาพที่สองอะไรนะที่มันไม่เหมือนกันมีทั้งหมดห้าตำแหน่งนะคะเด็กๆก็ดูภาพเลยค่ะดูภาพเห็นไหมคะครูจุ๊บขึ้นให้แล้วนะคะสองภาพแล้วก็ดูที่มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวครูบอลจะช่วยเด็กๆหาก่อนนะคะรูปที่หนึ่งเป็นนกค่ะรูปที่สองนะคะเป็นรูปปลาเด็กๆเห็นไหมคะ รูปที่สามนะคะเป็นดอกไม้ดอกไม้สีไม่เหมือนกันเห็นแล้วเด็กๆเห็นแล้วภาพไหนที่มันไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆกากบาทแบบนี้เลยค่ะเด็กๆกากบาทครับแบบนี้เลยนะคะรูปภาพที่มันไม่เหมือนกันนะคะรูปที่สามค่ะเด็กๆเห็นไหมคะมีน้องคนหนึ่งภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองถือของไม่เหมือนกันเด็กๆเห็นไหมคะภาพที่ภาพที่ห้าค่ะเด็กๆภาพที่ห้านะคะเห็นไหมคะที่คาดผมคุณแม่สีไม่เหมือนกันเด็กๆเห็นไหมคะเอาเด็กๆมานับจำนวนสิคะว่าครบหรือยังห้าตำแหน่งอ่าภาพที่หนึ่งเป็นนกภาพที่สองเป็นลูกเป็นลูกปลาที่อยู่ที่แม่น้ำภาพที่สามเป็นดอกไม้สีไม่เหมือนกันภาพที่สี่เป็นสิ่งของที่น้องเด็กผู้ชายถือไม่เหมือนกันภาพที่ห้าเป็นคาดผมของคุณแม่ที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเห็นแล้วอ่ะทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆเด็กๆคะครูบนฝากมาด้วยนะคะวันนี้ครูบนฝากงานไว้เยอะนิดนึงนะคะแล้วเด็กๆช่วยทำแบบฝึกหัดแล้วส่งมาให้ครูแต้วกับครูพาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูบนจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ